สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการ Little Kid Variety รายการดีๆ
ตั้งคิดวาไรตี้
ที่จะทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่กล้าแสดงออก โดยคลับ Little Kid Thailand ครับ และผมเกรซ Little Kid ครับ
พี่ฝ้าย Little Kid ค่ะ
และในช่วงนี้เราก็มาอยู่ในช่วงหลานย่าคนเก่ง
ค่ะใช่แล้วค่ะพี่เกตวันนี้เราจะไปพบกับหลานย่าคนเก่งของเรา
ครับ
ซึ่งวันนี้น้องๆสองคนนี้จะมาโชว์ฝีมือการทำอาหารให้พวกืเราชิม
อ ม น่าสนใจเลยครับ
อยากเจอน้องหรือยังคะ
อยากเจอแล้วครับ
ถ้าอยากเจอน้องเราต้องตามกลิ่นน้ำหอมไปค่ะ เริ่มได้กลิ่นหรือยังคะพี่เกต
เริ่มได้กลิ่นแล้วครับพี่ฝ้าย
กลิ่นมาจากด้านหลัง
อย่างนี้เราต้องตามกลิ่นไปแล้วครับอย่างนี้
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ งั้นเราตามกลิ่นไปเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ ตามมาเลยตามมาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
น้องใช่หลานย่าคนเก่งไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นช่วยแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับน้องทั้งสองสักนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพิศราวิริยาวัฒนา ชื่อเล่นชื่อน้องปุยนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณภัทยาวิริยาพัฒนะค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องวีนะค่ะ
อืมพี่ได้ข่าวมาว่าวันนี้เราทั้งสองคนจะมาทำโชว์ฝีมือการทำอาหารที่อร่อยที่สุดใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะวันนี้พวกเรานะคะจะมาทำเมนูไก่ทอดน้ำปลาสูตรเด็ดของปุยนุ่นและวีนัทค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมพี่แค่สงสัยมากเลย
อืม
ไก่ทอดน้ำปลานี่เราเอาไปไก่ไปทอดในน้ำปลาแล้วมันจะไม่เค็มเหรอครับ
หรือเอาปลาไปทอดในไก่
เออ นั่นสิ ยังไง
ไม่ใช่ค่ะ เราเอาน้ำมันปกติใส่ลงไปในกระทะค่ะ แต่ว่าเอาน้ำปลามาหมักกับไก่ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันจะไม่เค็มเหรอคะ
อ๋อ
เพราะปกติแล้วน้ำปลาจะเค็มมาก
ไม่เค็มค่ะ เพราะว่าถ้าไก่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ชิ้นขึ้นไป ให้ใส่น้ำปลาประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ
อื
อืม
มอย่างนี้นี่เอง คุณผู้ชมเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าไก่ทอดน้ำปลา มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ส่วนผสมของไก่ทอดน้ำปลาคือ หนึ่ง ปีกไก่ขนาดกลางค่ะ สอง น้ำปลาค่ะ สาม งาขาวค่ะ สี่ น้ำเปล่าค่ะ ห้า แป้งทอดกรอบค่ะ หก น้ำมันค่ะ
อื
อื
มทำไมไก่ทอดน้ำปลาต้องมีงาขาวกับน้ำเปล่าด้วยล่ะคะ
ม นั่นสิครับ
สำหรับน้ำเปล่านะคะ เราจะใช้คู่กับแป้งทอดกรอบ เพราะว่าจะทำให้แป้งละลายเข้าเนื้อไก่ได้ดีค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เอง
อืม ทำให้ไก่นุ่ม
ไม่ใช่ค่
อ้าวเหรอ
อ้าว
ะ
ทำไมล่ะคะ
ทำให้ไก่กรอบค่ะเพราะว่า
อ๋อ
อ๋อ
มันชื่อแป้งทอดกรอบ
พี่นึกว่าจะทำให้ไก่นุ่มซะอีก <laughs> แล้วอย่างงาล่ะคะ
อืม
งาขาวค่ะ เมื่อไก่หมักครบ สิบห้า นาทีแล้วจึงจะเอางาขาวใส่ค่ะ จะทำให้สีสันสวยงามขึ้น
อ๋อช่วยให้หอมด้วยอืม
ค่ะ
แรมตอนนี้เราก็เป็นผู้ช่วยกุ๊กกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะก่อนที่เราจะเข้าครัวทำอาหารกันพี่ฝ้ายอยากบอกถึงน้องๆทางบ้านว่าใครที่จะเข้าครัวทำอาหารอยากให้มีผู้ปกครองคอยชี้แนะและให้คำแนะนำด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับเพราะว่าการทำอาหารนั้นอาจเกิดอันตรายขึ้นได้เสมอครับ อืมอย่างนี้เราก็อย่ารอช้ากันเลยดีกว่าครับเราไปเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะพี่ฝ้ายก็เริ่มจะหิวแล้วล่ะค่ะอยากรู้ว่า
อืม
ทำแล้วจะเป็นหน้าตายังไง
อืมมาเลยครับ
ค่ะในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำไก่นี้ไปล้างน้ำให้สะอาดกันค่ะ
และขั้นตอนที่สองนะคะ หลังจากนำไก่ที่ล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้ว ก็มาหั่นเป็นสองชิ้นค่ะ แล้วซึ่งพวกเราได้หั่นและล้างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมอืมแล้วทำไมเราต้องหั่นเป็นสองชิ้นด้วยล่ะครับ
เพราะว่าจะทำให้ไก่เนี่ย สามารถซึมซับน้ำปลาได้เร็ว แล้วก็ ทอดแล้วมันจะสุกเร็วด้วยค่ะ
อ
อื
ม
ื
แล้วหลังจากนั้นเราทำอะไรต่อครับ
ม
ในขั้นที่สามนะคะ เราก็นำน้ำปลาใส่ไปสองช้อนโต๊ะค่ะ
อ่า
โอ้
ต่อครับ
พอคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเราก็
แล้วก็เราก็ใส่น้ำเปล่านะคะ
อืม
โอเค
มีแบบว่าช้อนแม่ล้างเลยนะหยิบไป
อืมคือใส่เลยนะฮะ
ใส่เลยใช่ไหม
แล้วก็ใส่แป้งค่ะ โอ
โอ้้
ค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
โอเค
คลุกเคล้าตอนนี้กำลังมันนะครับกับการขยำไก่นะฮะอืม ไก่มันช่างนุ่มเหลือเกินนะฮะตอนนี้
ถ้าลงไปทอดต้องแบบ เหลืองๆหอมๆอืมพูดแล้วพี่ฝ้ายก็แบบท้องร้องเลยพี่เกด
อืม กินแบบ อืม อืมรีบๆเถอะครับพี่เกดหิวแล้วตอนเนี้ย อืมตอนนี้ตอนนี้ไก่ก็กำลังได้ที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอคลุกเข้ากันปุ๊บเราก็
เอ่อเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ คงได้เวลากินแล้วนะครับผม
อ่าเอาไปกินเลยอืม
อ๋อ
ยังค่ะ
เออ
เอายังเหรอครับอืมเราต้องทำไงต่อครับ
เราเราต้องหมักไว้สิบห้านาทีก่อนค่ะ
อ๋อหมักไว้สิบห้านาทีก่อน
อ
ระหว่างที่เราหมักนะคะ
ืม
เราก็ ใส่น้ำมันลงกระทะ
อ๋อตั้งกระทะก่อน
ตั้งกระทะ
เอ่อเออ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมันจุดยังไงอะ
พอดี ที่บ้านพี่ใช้เตาถ่านฮะใช้ไม่เป็นนะฮะ
บ้านพี่ก็ใช้ถ่านไหม
อืมเอาล้อเล่นฮะตามจริงเปิดเป็นฮะเรามาเปิดกระทะกันเลยตั้งที่อุณหภูมิแปดร้อยองศานะครับผมตอนนี้ใส่น้ำมันลงไปเลย
ใส่ให้หมดเลย
โหพี่เกดก็เป็นพ่อบ้านได้ด้วยกันนะเหมือนกันนะคะเนี่ย
อุ้ย ไม่เคยทำอาหารเลยครับบอกตรงๆ <laughs> ครั้งนี้ครั้งแรกเลยครับ อืมน้ำมันอย่างนี้พอไหมครับ
พอค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
อืมไม่ล้นจ้ะ
ตอนนี้เราก็รอให้กระทะร้อนนะครับผม ครับตอนนี้เราก็หมักไก่ครบ สิบห้า นาทีแล้ว แล้วต่อไปเราจะทำอะไรอีกครับ
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่งาขาวลงไปค่ะ
อ
อืม
ื
ใส่หมดเลยเนาะ
ม
ใส่เลยครับ
ไม่โอเค
อ่า
ว้าว
งานน่ากินมากเลย
แค่ใส่งาก็น่าทานแล้วใช่ไหมคะพี่เกด
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เราทานเลยได้ไหมครับเนี่ย
ยัง
ยังไม่ได้ค่ะ
ไม่ต้อง หิวแล้วตอนนี้เริ่มหิวแล้ว
อืม หิวอ่ะหอมมากเลยเนี่ยหอมจริงๆจมูกแบบฟึดฟัดฟึดฟัด
ครับ และตอนนี้กระทะเราก็เริ่มร้อนแล้วตอนนี้
To think about. There's a dark secret in me. Don't leave me locked in your heart.
แล้วตอนนี้เริ่มสุกยังครับเนี่ย
เริ่มสุกแล้วค่ะ มันเป็นสีเหลืองๆแล้วค่ะ
โอ้กลายเป็นสีเหลืองแล้ว
Feel the need. Stay forever and ever and ever and
พี่ฝ้ายคะไก่ได้ที่แล้วค่ะ
งั้นเราก็รอกัน ครับ ตอนนี้ไก่ได้ที่แล้ว
โอ้คุณผู้ชมคะตอนนี้ไก่ได้ที่แล้วนะคะเรากำลัง
เราก็
ก็
มาปิดไฟกันเลย
จะตักไข่ขึ้นมาไหน
ไก่ได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟเลยครับ
อ่ะ
นี้
พี่ช่วยเอง
โอเคเรียบร้อย แล้วก็กำลังจัดไก่ใส่จานนะครับ
อัพเลย
ระวังด้วยระวังด้วย
ระวังเนาะ
อย่างนี้เราต้องเอาไก่ไปพักน้ำมันก่อน สะเด็ดน้ำมันก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เคลียร์เคลียร์มันหน่อยโอเค หมดหรือยังคะ เอ้ยเหลืออีกชิ้นหนึ่ง
โอเค
พี่ขอเองอะชิ้นเนี้ย
อือสีน่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม
เอามันมาใส่นี่
มาเลยต่อเลยต่อเลย
โอเค
นี่ค่ะ
พักน้ำมันไซสักครู่นะครับ ให้น้ำมันสะเด็ดก่อนนะครับ
พี่เกด
เสด็จไปไหนแล้วคะพี่เกด
เสด็จในที่นี้หมายถึงไว้ให้น้ำมันมันเอ่อ ยังไงล่ะ
ไม่ให้น้ำมันมันชุ่มในไก่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่แล้วให้น้ำมันมันออกไปเราเราจะได้ไม่กินน้ำมันมากเกินไปเออ
ผู้ชมคะนี่ค่ะหน้าตาไก่ของเรา
อืมน่ากินมากเลยน่ากินอืม
นี่ไก่ทอดน้ำปลา น่ากินไหมคะ
ตอนนี้เราก็
งั้น
มาจัดใส่จานกันเลยดีกว่าครับ
อย่าเพิ่งจัดได้ไหมอ่ะขอสักชิ้น
ทำไมอ่ะ อืมเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านหิวเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านอิจฉาเราจัดการกัน
แต่ว่ามันร้อนอยู่ อ้าวเหรอโอเค
เราจัดจาน
จัดจานกันก่อนโอเคครับ
จัดจานกันเลย
นี่เลย
สวย
น่ากินมากจริงๆครับคุณผู้ชมน่ากินมาก
ถ้างั้นคุณผู้ชมคะพี่ฝ้ายขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่ฝ้ายยังไม่เสร็จแค่นี้
อ้าว
อ่า
พี่หิวแล้วอ่ะ
นี่ยังไม่เสร็จเหลืออีกหนึ่งเมนูเมนูอะไรครับน้องๆ
ขอสักชิ้นได้ไหมอ่ะ
เมนู
เมนูเกี๊ยวกล้วยหอมค่ะ
อ
อืมืแค่ชื่อก็น่าทานงั้นพี่วางไก่เลยรอเกี๊ยวกล้วยหอม
ม อืมงั้นเรามาเตรียมอุปกรณ์สำหรับเกี๊ยวกล้วยหอมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้วัสดุอุปกรณ์ของการทำเกี๊ยวกล้วยหอมก็ครบแล้วแล้วอยากให้น้องๆอธิบายว่ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะวัสดุของเกี๊ยวกล้วยหอมนะคะมีเกี๊ยวนะคะกล้วยหอม
อืม
น้ำเปล่า
อืม
น้ำมันพืช ผงโอวัลตินแล้วก็นมข้นหวานค่ะ
อ
อืืมเอ๊ะแล้วทำไมเราถึงใช้แต่กล้วยหอมล่ะครับเราใช้กล้วยไข่กล้วยน้ำว้าไม่ได้เหรอครับพี่ฝ้ายพอรู้หรือเปล่าครับ
ม อ๋อที่เราใช้กล้วยหอมนะคะเพราะว่ากล้วยหอมมีลูกใหญ่เป็นลูกใหญ่แล้วก็มีเนื้อแน่นหอมด้วยรสชาติหวานแล้วก็อีกอย่างไม่มียางน้อยเหมาะสำหรับการทำอาหาร
อืม อืม อ๋อโอ้พี่ฝ้ายนี่ก็รู้เรื่องอาหารดีเหมือนกันนะเนี่ย
แหมพี่ก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนนิดหน่อย
แม่สีเดือนนะงั้นเราก็ไปลองทำเค้กเออเกี๊ยวกล้วยหอมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวให้น้องๆทำเลยครับ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะหยิบเกี๊ยวมา วางเกี๊ยวไว้
อืม
เสร็จแล้วก็เอากล้วยหอมนะคะมาใส่ตรงเกี๊ยว
อืม
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็เอาเกี๊ยวห่อ
คุณผู้ชมเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าห่อมาแล้วหน้าตาเกี๊ยวจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรารอดูกันเลย
แตะน้ำนิดนึง นี่ก็กำลัง
I just can't get you out of my head. Boy, your loving is all I think about. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than I dare to think about. I just can't get you out of my head. Boy, your love.
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราห่อเกี๊ยวเสร็จแล้วหน้าตาเกี๊ยวก็จะได้แบบนี้นะคะ
อืม แบบนี้นะครับอุ้ยโทษครับ
อ่าหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ แล้วเราต้องทำอะไรต่อคะน้อง
ต่อไปนะคะเราก็จะนำเกี๊ยวไปทอดค่ะ
ๆอ
อ่า
ื
มาเลยตอนนี้กระทะก็พร้อมแล้ว
ม แล้วการทอดของเราเวลาทอดเกี๊ยวต้องใช้ไฟเท่าไหร่คะ
พร้อมหรือยัง
ถ้าเป็นกระทะไฟฟ้านะคะใช้ประมาณสี่ร้อยค่ะ
อ
แต่ว่า
อืมื
ม
ถ้าเป็นกระทะแบบแก๊สอะค่ะ
ค่ะ
ใช้ประมาณไฟขนาดกลางค่ะ
อืมคุณผู้ชมคะถ้าเราทอดในกระทะที่เป็นแก๊สเราต้องใช้ไฟขนาดกลางส่วนถ้าเป็นกระทะไฟฟ้าก็ใช้อุณหภูมิที่สี่ร้อยองศา
อ๋อ อืมอ่ะตอนนี้กระทะก็พร้อมแล้วครับคุณผู้ชมงั้นเรามาทอดกันเลย
ค่ะ
ใส่เลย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 
ใส่ลงไปเบาๆนะคะ
ต้องระวังด้วยนะครับ ทำไมอืม
แล้วอย่างนี้เราห่อเกี๊ยวได้กี่แบบเหรอคะ
สีน่ากินมาก
เราห่อเกี๊ยวได้ทั้งหมดสามแบบค่ะ
อืมเนี่ย
อืม
จะมีแบบสามเหลี่ยมค่ะแล้วก็ห่อเป็นตูมๆอะค่ะ
แบบไหน อืม อ๋อเป็นตูมอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
อ๋อ ตอนนี้
คุณผู้ชมคะใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้
ใกล้ละใกล้ละใกล้ได้กินแล้วครับ
ใกล้แล้ว พี่ฝ้ายหิวแล้วเมื่อกี้เปลี่ยนจากไก่เป็นเกี๊ยวแล้ว
ใกล้ละ หิวตั้งแต่ไก่แล้วครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วครับ
หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะแล้วอย่างนี้พี่เห็นผงอันนี้คือผงอะไรนะคะ
ผงโอวัลตินค่ะ
ผงโอวัลตินค่ะ
อืมผงโอวัลตินแล้วงี้เราสามารถใช้อย่างอื่นแทนผงโอวัลตินได้ไหมคะ
อืม
ได้ค่ะ เราจะสามารถใช้ผงโกโก้ หรือว่าใช้ช็อกโกแลตคาราเมลอะไรพวกนี้ได้หมดเลยค่ะ
แล้วอย่างเช่นพวกครีมเป็นแบบพวกสตรอเบอรี่อะไร
อืม
ได้ค่ะ
อ๋อได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใส่
ใส่นมข้นหวานค่ะ
นมข้นหวานค่ะ
อ่าโรยนมข้นหวานลงไปข้างหน้านะครับ
เยอะๆเลย
เหมือนเหมือนโรตีเลยนะ
ใช่ทำไม
จริง
มันคล้ายโรตีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มันจะคล้ายโรตีแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากใส่พวกไข่อะไรนี้เป็นกล้วยแทน
ๆอืม
อื ม
อย่างนี้เราก็ใส่แยมสตรอเบอรี่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
อืมตอนนี้กำลังโรยนมเราพิถีพิถันมากนะครับ
เป็นงานที่ต้องละเอียดอ่อนเลยทีเดียว
อาหารที่พิถีพิถันฮะ ถ้าเป็นและตอนนี้อาหารทั้งสองเมนูก็เสร็จลงแล้วนะครับผมนั่นก็คือไก่ทอดน้ำปลาและก็เกี๊ยวกล้วยหอมครับ
อาหารหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะพี่เกดถ้าอย่างนั้นเรานำอาหารไปให้น้องๆในคลับ Little Kids ชิมกันเลยดีไหมคะ
งั้นเราก็อย่ารอช้ากันเลยดีกว่าครับไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
La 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 la. I just can't get you out of my head. Boy, your loving is all I think about. I just can't get you out of my head. Boy, it's more than I dare to think about. Every night, every day, just to be there in your arms. Won't you?
ครับก่อนจบช่วงนี้ก็ต้องขอมอบป้ายหลานย่าคนเก่งเพื่อการันตีว่าน้องทั้งสองคนเป็นคนเก่งของเราในวันนี้ครับมอบไปเลยคร
ไปเลย
ขอบคุณ
ับ
ค่
ค่ะ
เย
ะ
้น้องทั้งสองคนมีอะไรฝากบอกคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ค่ะสำหรับเทปหน้านะคะวีนัสกับพี่ปุยนุ่นจะมาทำอะไรอร่อยๆให้คุณผู้ชมได้ชิมกันอีกค่ะ
งั้นขอฝากผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับน้องๆท่านไหนที่จะสนใจที่อยากจะเรียนร้องเล่นเต้นการแสดงนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร Facebook อีเมลได้ท้ายรายการเลยค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยบรรยากาศดีๆครับที่นี่เลย Coffee Bar Save One Park Place ขอขอบคุณ ดี เอ็น Cable ที วี โคราชและขอขอบคุณหนังสือพิมพ์นิวธุรกิจครับ
สำหรับวันนี้นะคะในช่วงของหลานย่าคนเก่งของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
Don't leave me.